คุณรู้ไหม หากพ่อแม่เสียชีวิตลง ลูกจะต้องชำระหนี้หรือไม่ หนี้สินถือว่าเป็นมรดกนะคะ เพราะว่ามรดกนะคะเป็นสินทรัพย์ที่มีอยู่ก่อนที่บุคคลนั้นนะคะจะเสียชีวิตลงนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรวมถึงสิทธิหน้าที่ต่างๆนะคะ เช่นหน้าที่ ชำระหนี้ของเจ้าหนี้นั่นเองนะคะ หรือว่าความรับผิดชอบนะคะ เช่นการผิดสัญญาหรือว่าการละเมิดต่างๆนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะเขาเรียกว่ามรดกของผู้เสียชีวิตนั่นเองนะคะ ผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับมรดกมีอยู่2ประเภทด้วยกัน ประเภทแรกก็คือว่าทายาทโดยพินัยกรรม ก็คือว่าบุคคลนั้นนะคะได้ทำพินัยกรรมแล้วก็ระบุชัดเจนนะคะ ว่าจะส่งมอบพินัยกรรมนะคะให้กับคนใดคนหนึ่งนะคะ และระบุไว้ในพินัยกรรมอย่างชัดเจนนั่นเองนะคะ 2 ทายาทโดยชอบธรรมนะคะ ก็หมายถึงว่าสิทธิประโยชน์นะคะ ทายาทโดยกฎหมายนั่นเองนะคะ ก็จะมี ผู้สืบสันดานและก็คู่สมรสค่ะ บิดามารดานะคะ พี่น้องร่วมท้องเดียวกันนะคะของบิดาและมารดานะคะ หรือพี่น้องร่วมท้องบิดาหรือมารดาเดียวกันนะคะ หรือจะเป็นปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอานั่นเองนะคะ มรดกที่จะเกิดขึ้นนะคะ เมื่อบุคคลนั้นถึงแก่กรรมนะคะ ก็จะตกทอดไปถึงทายาททันทีเลยนะคะ รวมถึงทรัพย์สินต่างๆ และก็สิทธิหน้าที่ความรับผิดชอบนั้นด้วยนะคะ โดยถ้ามีผลประโยชน์นะคะเกิดขึ้นหลังจากที่บุคคลนั้นเสียชีวิตลงนะคะ แล้วก็ได้รับนะคะจากเงินนะคะสัญญาประกันชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเงินคืนระหว่างสัญญาหรือว่าเงินปันผลหรือว่าทุนประกันนั่นเองนะคะ เงินตรงนี้นะคะจะไม่ถือว่าเป็นมรดกนะคะ เพราะว่าเกิดหลังจากที่ผู้เสียชีวิตนะคะเสียชีวิตลงนะคะถึงจะได้รับเงินตรงนี้นั่นเองนะคะ และก็ตามหลักกฎหมายแพ่งพาณิชย์นะคะ1754นะคะเขาระบุไว้ชัดเลยนะคะว่า หากเจ้าของมรดกนะคะมีหนี้สินนะคะก็ถือว่าเป็นมรดกเจ้าหนี้นะคะสามารถนะคะที่จะทวงถามเงินนะคะเท่ากับมรดกที่เจ้าของมรดกมีนะคะ ถ้าหากว่าหนี้สินนะคะมากกว่ากองมรดกที่มีไว้นะคะ ลูกหนี้นะคะไม่ต้องชำระหนี้นั่นเองนะคะ และนี่ก็คือว่าหากพ่อแม่นะคะเสียชีวิตลงนะคะ ลูกจะต้องมาชำระหนี้แทนหรือไม่นั่นเองนะคะ